เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมสำหรับในชุดตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าชุดตัวที่เป็น เลขแต้มรวมกับเลขเด่นเนาะนะครับเฮาจับคู่เพื่อนๆแล้วมาแล้วนะครับได้ไปที่สามสิบสี่คู่นะครับในงวดนี้เนาะ นะครับสามสิบสี่คู่ถ้าสามสิบสี่คู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิ จับโดยเลขเด่นนะครับเนาะเพื่อให้ตัวเลขมันหน่อยลงนะครับเราจะใช้สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมาจับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับไปที่สูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับ หนึ่งและสองคำนวณหรือยังนะครับ คำนวณแล้วเนาะหนึ่งและสองยังไม่คำนวณนะครับเนาะ นะครับ นะครับนี่ก็คือสูตรที่หนึ่งและสอง ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับเลขชุดนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ตัวนี้มาที่เลขห้า สูตรที่หนึ่งนี้มาดีเลยสูตรที่หนึ่งมาที่เลขห้า นะครับ แล้วก็มาที่เลขหกด้วยบนล่างเลย นะครับ สูตรที่สองนี่นะครับหลุดนะครับ หลุดนะนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยเดินนี่เดินมาทุกวันเลยนะครับเนาะ แล้วก็นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเอาสิประมวลผลไปเลยเนาะนะครับ เก้าบวกหกเป็นห้าบวกห้าเป็นศูนย์ได้แปด ตัวนี้แปด เก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันจะไปเข้ากันกับเลขสูตรที่เจ็ดกับสูตรที่แปดนะครับ ตัวนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นี่นะครับเนาะ ฉะนั้นนะครับเนาะเลขในงวดนี้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาที่ตัวนี้นะสูตรที่หนึ่งตัวนี้มันมีสามตัวหนึ่งสองสาม ตัวหนึ่งนะครับเนาะนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสาม สูตรที่หนึ่งและสองแปด เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สาม นะครับ ต่อไปสามและสี่ นะครับต่อไปก็จะเป็นสามและสี่ สามและสี่นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นตัวที่ชนก็คือสามไม่มานะครับ ตัวไม่ชนนะตรงกลางนี่นะครับตรงกลางสี่ตัวนี้ก็จะมาที่เลขห้า นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลขหก นะครับก็จะมาที่ สิบล่างนะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันนี้ นะประมวลผลไปเลยนะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์บวกหกได้หกบวกเก้าเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นศูนย์ก็ได้สามได้ตัวเดิมนะครับสาม สอง หนึ่งศูนย์ตัวเดิมนะ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์หกบวกเก้าเป็นห้าบวกห้าเป็นศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม ถอยไปสี่ตัวนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็หมื่นพันร้อยนะครับ เก้าบวกหกก็เป็นห้าห้าบวกเก้าก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ได้ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับ นะครับหกเจ็ดแปดนะนะครับในวันนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับสามสองหนึ่งศูนย์ห้าหกเจ็ดแปด สาม สองหนึ่งศูนย์ ห้าหก เจ็ด แปดนะครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้านี้ก็พี่บ่ายพี่บอนะครับ เขาเข้าออกออกนะครับ สูตรที่ห้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้ก็มาที่ เก้า ห้าแปด ครับ มาสองตัวนะครับ มาสองตัวนะมาหก มาห้ากับหก นะครับ มากับหกเนาะ นะครับ นะครับเนาะ สำหรับในวันนี้นะครับเนาะ ก็ แสนหมื่นพันนะครับก็จะได้หกครับ ได้หก เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ได้หกหกเจ็ดแปดนะครับ สูตรที่ห้านะครับหก เจ็ดแปดต่อไปนะครับพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรานะครับ พอเราไม่จับปุ๊บก็มานะครับพอเราจับนี่ก็จะหลุดนะครับ นะครับพระเอกของเราก็จะมาที่สองตัวนี้ครับห้ากับหก ครับมาห้าแล้วหกนะครับ พระเอกนะครับ ถ้าเราจับนี่มันจะหลุดนะครับหนึ่ง เก้าหก นะครับเก้า ห้าแปดนะครับ เขาบอกกันเลยนะครับเนาะ พระเอกนี้ก็จะบวกกันทั้งหมดนะหนึ่งบวกเก้าก็เป็นศูนย์ หกบวกเก้าเป็นห้าห้าบวกห้าเป็นศูนย์ได้แปด ตัวนี้ก็จะได้แปด ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเก้า ไปอีกสองเป็นหนึ่งไปอีกหนึ่งสองเป็นสามนะครับก็จะเป็นตัวนี้ แปดเก้าหนึ่งสามนะครับ พระเอกนะครับแปด เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ถ้าเราจับนะครับเนาะ ถ้าเราจับก็จะไปที่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้านะครับ ศูนย์ก็จะมีหนึ่งสอง ศูนย์ก็จะมีสองตัวนะครับ หนึ่งก็จะมีหนึ่งสอง สาม สี่โอ้โหหนึ่งมาแรงนะครับสี่ นะครับ สองนะครับ สองมีหนึ่งมีสอง นะครับ มีสองสองมีสอง สามนะครับ สามมีหนึ่งมีสอง มีสามสามมีสาม สี่ สี่มี สี่ไม่มีนะครับสี่ไม่มีนะ ห้านะครับ ห้ามีหนึ่ง หก มีหนึ่ง มีสอง เจ็ด เจ็ดมีหนึ่ง มีสอง แปดนะครับ แปดมีหนึ่ง มีสองมีสามมีสี่ เก้ามีหนึ่ง นะครับแล้วก็มีสอง นี่นะครับเนาะ เลขนะครับตัวที่เด่นนะครับจะมีหนึ่งสามแล้วก็แปด ตัวที่เด่นนะ หนึ่งนะครับ หนึ่ง สามแล้วก็แปด นะครับ หนึ่งสามแปดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะตัวที่มันอยู่ในตำแหน่งที่ มันเดินดีก็คือมันอยู่ในตรงนี้นะครับก็คือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรที่เดินดีมากมันจะมีเลขหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้สี่ตัวนี้มันก็จะมีเลขหนึ่งอยู่แล้วพระเอกนะครับก็จะมีเลขหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นในตำแหน่งสามตำแหน่งนี้นะครับเลขเลขสามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เดินดีมากแล้วเลขมันเด่นมาที่เลขหนึ่งด้วยนะครับ เลขหนึ่งมีทั้งสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในงวดนี้ หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับเนาะหนึ่ง นะครับ นะครับเด่นไปที่เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับ ตัวที่เด่นที่ ตัวที่เด่นนะครับ มาคู่กันก็คือแปด มาสี่ตัวเท่ากันนะครับคือแปด ตัวรองนี่จะเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขสามตัวนี้สามารถที่จะนะครับ จับคู่กันได้เลยนะครับจับคู่กันได้ถ้าตัวที่มีหนึ่งสามแปดนะครับเราจะไปดูตรงตรงนี้เนาะหนึ่งสามแปดนะครับ ถ้าแปดนี่ก็มีเยอะเลยนะครับแปดตัวนี้นะครับแปด นี่นะครับแปดนะครับ แปด นะครับนี่ตัวนี้มีแปดนะครับ แปด นะครับ แปด แล้วก็หนึ่งนะครับ นะครับ หนึ่งนะครับ ตัวที่มีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็สาม นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะครับหนึ่งแปดนี้เป็นได้นะครับหนึ่งแปดนะครับ ตัวนี้ครับมันชนหนึ่ง เลขชุดนี้ถ้าชนแล้วก็จะไปวิ่งนะครับชนหนึ่งนะครับ วันนี้ชนหนึ่งแล้วก็เลขก็เด่นที่หนึ่งเลยเพราะว่าสองศูนย์นี้ชนหนึ่ง หนึ่งเด่นนะครับเนาะ ตัวนี้มันก็มีชนแปดอยู่ชนแปดเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ว่านะครับตำแหน่งที่มันอยู่ก็คือตำแหน่งนี้นะครับหนึ่งนะครับมันอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุดนี้ก็จะเป็น เด่นไปที่เลขหนึ่ง ถ้าตัวที่เป็นเลขหนึ่งนะครับ เราจะไปที่ตัวที่เป็นเลขหนึ่งนะครับ แต้มสีเหลืองนะ ตัวที่เป็นหนึ่งนะครับ มีอยู่เท่านี้นะครับ เด่นหนึ่งนะครับ แล้วหนึ่งตัวนี้นะครับเนาะ นะครับหนึ่งตัวนี้ถ้าเราจะเอาไปจับคู่กับแปดเก้าศูนย์ก็คือตัวที่มันมาทุกงวดนะครับ นะครับแปดเก้าศูนย์นะ แล้วแปดเก้าศูนย์ตัวนี้ก็มีอยู่ตรงนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขชุดนี้นะครับตัวนี้ มันจะเป็นคู่บน หนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้ามันเป็นคู่บนนะครับเนาะเราก็จับเอาหลักหน่วยมาเป็น นะครับจับเอาหลักหน่วยมาเป็นหลักร้อยหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างคือตัวนี้นะครับสองสามสี่หกเจ็ด สองสามสี่หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับ สองสามสี่หกเจ็ดแต่ตัวที่เด่นก็คือเจ็ดกับสี่นะครับ เจ็ดกับสี่นะครับตัวเด่นนะครับ แต่มันมีห้าตัวเด่นเจ็ดกับสี่นะสองสามสี่หกเจ็ดนะครับ นะครับหลักหน่วยล่างมันก็จะเป็นหลักร้อยนะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด นะครับแต่ตัวที่เด่นมีสองตัวคือสี่กับเจ็ดนะในหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าหลักหน่วยล่างมันก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเอาเลขตัวนี้มาจากหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกห้าสามสิบได้สามสิบชุดนะครับตัวนี้ เอามาจากคู่กับหลักร้อยได้สามสิบชุดนะครับ วางสามตัวบนนะครับ วางสามตัวบน นะครับในชุดนี้เนาะตัวที่เป็น ตัวที่จะมาจับคู่กับหลักร้อยก็คือแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่ง นะครับหนึ่งแปด นะครับ แล้วก็เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่ง เลขหกคู่นี้นะครับเอามาจับคู่ใส่กับตัวนี้นะ นี่คือหลักร้อยนี่หลักสิบนี่คือสองตัวละเลยสองตัวบน ตัวนี้สองตัวบนตัวนี้เป็น หลักร้อย เดี๋ยวเราจะคอยมาจับสามตัวให้เพื่อนๆนะครับเนาะเดี๋ยวมาจับสามตัวเพื่อนๆนะครับได้คู่เด่นไปแล้วหกคู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคู่นะ ได้หกคู่เด่นนะครับสำหรับเลขในวันนี้นะครับเนาะ นะครับ เลขในชุดนี้นะครับก็จะมีคู่เบิ้ลอยู่ นะครับก็คือเก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ แปดแปดไม่มีนะนะครับ ก็จะมีเก้าเก้ากับ เก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์ นะครับคู่เบิ้ล นะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจอเพียงสำนีเนาะด้านเพิ่มไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาจับสามตัวเพื่อนๆได้คู่เด่นออกมาแล้วสำหรับสองตัวบนอันนี้เป็นบนเลยนะครับเพราะว่าในเลขล่างมันไม่มีหนึ่งนะครับ ล่างไม่มีหนึ่งนะครับเนาะแต่ในตัวนี้มันเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่ง นะครับเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งก็จะมีอยู่หกคู่นี้ถ้าเด่นหนึ่งนะครับ นะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาเบิ่งหลักสิบว่าเลขหนึ่งจะอยู่หลักสิบ ไหมนะครับเออหลักสิบหลุดในวันที่ผ่านมาแต่มันก็บรูซ้ำเดี๋ยวจะมาเบิ่งหลักสิบหลักหน่วยใส่กันนะครับเนาะเพื่อจะเป็นคู่เด่นบนนะครับสามตัวบนจับได้ไหมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเบิ่งนะครับสามตัวบนนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ไปเพื่อนสามีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ